วันนี้ฮะได้บุกมาถึงบ้านอาจารย์โอเล่ญาณสัมผัสนะครับ ที่หินกองนะฮะราชบุรีนะครับ
ฮะ
<laughs> สระบุรี เออ ไม่หรอกหาหันไปหาไอเดย์ไอไอเฮียเดย์เขาเขาอยู่ราชบุรีไงก็เลยมาราชบุรีมาผสม เดี๋ยวเราไปบุกบ้านอาจารย์โอเล่กัน ไม่ได้ขออนุญาตนะ เพราะว่าปกติขอแล้วไม่ยอมนะฮะ เราก็เลยต้องไปอย่างนี้เลย ไม่ใส่รองเท้าแล้ว เดี๋ยวออกมาไม่ทันอิ๊วเย้อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตนะฮะ
สวัสดีครับ ครับเชิญครับเชิญครับ
ถ่ายเลยครับ ถ้าถ้าขอ นี่ไม่ได้ใส่รองเท้าด้วย ถ้าขออาจารย์ไม่อนุญาตเราก็ต้องลุยเลยครับ
ครับโคตรรกเลยครับนะฮะอันนี้เขามาบ้าน
โอ้โห
บ้านผมก็เอาพระพิฆเนศปางมหาเทพก่อนนะครับ นะลกไปหน่อยครับลกไปหน่อยที่บ้าน
โอ้โห สุดยอด
นะ นี่นารายณ์บรรทมสินธุ์นะครับ
ขออนุญาตนะครับอาจารย์ครับ
อ่าศาลเดิมนะศาลเดิมนะฮะอันนี้ดอกไม้ที่ที่คุณดีจะเอามาบรรจุมวลสารพระธรรมรงค์นะครับ
โอ้โห อันนี้ดอกไม้จากวัดแขกสีลมนะครับ
ของของวัดแขก ครับเอามาตากเอาไว้
เพื่อที่จะทำมวลสารของพระธรรมรงค์
นะ นี่อันนี้ธรรมรงค์ธรรมรงค์ตัวจริงนะนะครับ เดี๋ยวเอาไปจัดกิจกรรมนะครับ ที่เชียงใหม่เชียงใหม่กันนะอันนี้ไปถอนมาจากบ้าน บ้านพี่อะไรนะ
พี่นุ๊ก
บ้านคุณนุก Baby Hills Thailand
พี่นุ๊ก บ้านพี่นุ๊ กเตรียมตัวเอาไปถวายวัดนะครับผม
ครับ
นะอันนี้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน ข้างหลังก็เป็นมันดาลานะครับผม
เอ๊ะเขาจะเปิดประตูไหมนะ
ประตูล็อกประตูล็อกประตูล็อก
เออ
เฮ้ยอันเดิมเปิดประตูหน่อย
พี่เด็กอยากเอากุญแจออกนอกบ้านแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะแบบกลัวไง
โอ้โห อาจารย์ อันนี้คืออะไรครับ
คือกะว่าต้องโดนเปิด
อันนี้เป็นอ่าพยนต์ยักษ์พยนต์ยักษ์เอาไว้เฝ้าบ้านนะฮะ
โอ้โห
พยนต์ยักษ์
รีบล็อกไปเลยรู้ว่าจะ
แล้วก็มีนกมาทำรังด้วยครับข้างบน
พยนต์ยักษ์มีสองสองฝั่งเลยนะครับ
เปิดมีสองฝั่งพยนต์ยักษ์
บ้านอาจารย์
พิพิธภัณฑ์
โอ้โห
เป็นไงเล่า
อาจารย์
นะครับครับเชิญครับเชิญครับ
โอ้แอร์เครื่องมาเลยครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เชิญครับเชิญครับ
โอ้ยบ้า
ที่เดินมีเท่าไหร่เนี่ย
ดูอย่างอื่นสิ
นี่ดูที่เดินนะครับ นี่นะฮะ โอ้ย
ครับผม
พระพิฆเนศขออนุญาตนะครับ
ครับครับ
โอ้โห อาจารย์ เดี๋ยวนะ อันนี้ประตูนี้เปิดได้ไหมครับเนี่ย
ประตูนี้เปิดได้ครับผม
ขออนุญาตเลยนะครับ
นะ ได้ครับได้ครับลกไปหน่อยครับผม
โอ้โห
ความอลังการ นะ
โอ้โห
ยิบตาเราเรียกว่ายิบตาอย่างเงี้ย
นะนี่คือศรีวรยาลัย
โอ้โห
ชื่อเต็ม
แต่ไม่น่ากลัวนะ บ้านอาจารย์อ่ะ บ้านอาจารย์จัดแบบว่าไม่น่ากลัวเนี่ยมีตู้มีอะไรเงี้ย
อืม
นี่นะฮะ
นะอันนี้ก็เป็นพวกกุมารที่เขาเอามาทิ้งเอาไว้นะครับ
โอ้โห
อันนี้ของมีอาถรรพ์ของมีอาถรรพ์ทั้งนั้นนะครับที่อยู่ในตู้
แล้วพวก พวกวิญญาณที่เราไปเก็บเก็บมาอาจารย์ไว้ไหน
กุมาร
อาจารย์อันนั้นหลวงพ่อแย้ม
พวกที่เก็บมาก็จะอยู่ใน
วัดสามงามมันอะ
ใช่ใช่มีหมดนะครับ อันนี้นะแล้วก็ไม่มีที่เดินแล้วครับนอกนั้นก็มีของอาถรรพ์แล้วก็พวกอ่าอะไรต่างๆ
โอ้โห
เตรียมตัวไปคืน
เราจะมี FC เราขยันส่งมาค่ะ
วัดถ้ำคีรีธรรมด้วยส่วนหนึ่ง
นะเดี๋ยวนะ
นะอันนี้ก็จะเป็น
โอ้โห โอ้โห คือคือผมผม
เดี๋ยวเปิดก่อน
ผมพูดไม่ออกอ่ะไม่รู้จะพูดว่าไงเลยเนี่ย
อ่าของมาทิ้งที่บ้านนะครับนะ
อื้อหือ
อาจารย์จะซื้อบ้านหลังใหม่มาแจกพระครับ
อาจารย์หลังนี้
นะครับ
ยกให้ท่านเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
หลังนี้ยกให้ท่านเลย
แล้วก็
นี่ก็คืออ่า
เหมือนพิพิธภัณฑ์นะครับ เหมือนพิพิธภัณฑ์ที่แบบเก็บของเอ่อโบราณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยครับ
อ่ะประมาณนี้ครับ
โอ้โห
นี่หินที่มีค่าต่างๆลกไปหน่อยดีลกไปหน่อยอันนั้นไม่ต้องก็ได้
เข้าบ้านด้วยนะ
ไม่ไม่ผมผม
อันนั้นลก
ไม่ผมผมต้องหันมาตรงนี้
อ่ะนี่ก็มีพวกพระ
นี่ก็ไม่เคยเข้ามา
พระที่เราได้มา
ผมอะ
นี่ของมงคล
ไม่เคยฮะครั้งแรกครับเพิ่งเข้าบ้านจากครั้งแรกครับ
นะฮะ
ผมขออนุญาตนะครับ มือถือนะฮะ ถ้าใครที่ชมช่อง Toffy Jully นะครับ ผมไม่ได้เอาเขาเรียกว่ากล้อง Osmo หรือ GoPro อะไรมา ก็ใช้มือถือแล้วก็ take เดียว long shot ยาวๆเลยนะ
ใช่
อันนี้คือละธาตุกายสิทธิ์ทั้งหลาย อันนี้คือธาตุกายสิทธิ์ทั้งหลายที่ที่เป็นหิน ที่เป็นหินและได้รับจากการพลีมา อันนี้คือขวานหินข้าวสารหินเหล็กไหลต่างๆนะฮะ
ปีห้าเก้าก็ไม่มี
ทุกอย่างอยู่ในนี้ อันนี้
โอ้โห
นะครับ ต้องเอาแมวเนี่ยแมวอียิปต์คุมไปคุมพวกพลังงานวิญญาณต่างๆ
ของนาฏราชเลย
อ๋อ
ที่อยู่ในตู้นะครับอันนี้
แมวนี้เป็นแมวเหมือนอียิปต์ใช่ไหมครับ ของอียิปต์นะ
ใช่ครับ
เป็นของนาฏราช
อันนี้งาช้างดำงาช้างดำแกะเป็นพระพิฆเนศ
หายากใช่ไหมครับอาจารย์
นะงาช้างดำหายากครับ งาช้างดำแกะเป็นพระพิฆเนศี
ม กี่ชั้นครับอาจารย์ที่บ้าน
มีสองชั้นครับ
แล้วข้างบนมีมีไหมฮะ
ลกมากเลยครับลกเดินไปได้ครับ
ข้างบนหนักกว่านี้อีกครับ
มันมันลกมันลกมันมันไม่ได้มีกองหรอกแต่มันลก้
โอ ย
ลกพอสมควรพี่จอมพี่
อื้อหือผมสะพรึงมากอะ
ลกอยู่ อันนี้ก็คือพระ
สะพรึงกับห้องนี้มากอะ
นะ
เป็นห้อง
เข้ามาแล้วรู้สึกอบอุ่น
เป็นห้องพักที่เข้า
ถ้า
โอ้โ
ไม่ได้
ถ้าสะดุดล้มนี่เสียท่าทิ่มพุงแตกเลย
ห
นะ อันนี้
มุกฮาตลอดเราอะ
อันนี้ยังไม่ได้ทำอันนี้เป็นของที่ว่าจะเอามาใช่ครับ
อุ้ยเหมือนของอาจารย์ตุ๊ก บางปะอินเลยครับ
อันนี้ก็คือกระดูกงูกระดูกงูที่รอรอการอ่าเทวาภิเษกอันนี้งูไตพายนะครับ
เป็นกระดูกงู
งูไตพายที่ได้มา
ก็คือจะทำเป็นเขาเรียกเหมือนงูกินหางกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
มีกระโหลกไหมครับอาจารย์
กะโหลกไม่มีครับกะโหลกเนี่ยต้องต้องทำมาจากเนื้อเงิน หรือว่าเนื้อสำริดเดี๋ยวกำลังเตรียมตัวทำ
อ๋อกระโหลกเดี๋ยวเราจำลองขึ้นมา
ใช่ครับผมนะ แล้วก็อันนี้คือหงอนพญานาคอยู่นะครับ หรือเขาเรียกว่ากามช้างอะไร
เหมือนเหมือนกับ
ความเชื่อ แต่ผมว่าเป็นกามช้างนะ
ลายเหมือนมากตัวทุกวัน
แต่ได้แต่ได้มา
ที่กูเห็นเหมือนของจริง
นะตามความเชื่อนะ
ว่าเหมือนใช้ขอดสัตว์จริง
ต่างๆที่อยู่หินกายสิทธิ์แร่กายสิทธิ์อันนี้จีวรชายจีวรนิดนึงของพุทธเจ้าอยู่นี่
อื้อหือ
มันตายหมดเลยมันร้อน
นี่แล้วก็ผ้า
อยู่บ้านไงมันอบ
เดี๋ยวนะครับ
ครับ
ทีละตู้นะอาจารย์นะ
อันนี้ของที่ระลึกจากต่างประเทศ
ไม่ค่อยได้อยู่บ้านไงแล้วเปิดแอร์
ไอตัวอะไรดึงเงินดึงทองกันนะที่เลี้ยงวะ
สุดยอด ไหนครับจีวร
นี่อันนี้คือจีวรของพระพุทธองค์
คุณ บ้านคุณ
ตามความเชื่อนะฮะอันนี้เอามาจากทิเบต แล้วก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งเขาเมตตาให้ผมมา แล้วก็เอามาตีเป็นฝ้ายฝอยๆเลยแล้วก็ทอมาใหม่นะ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยจีวรพุทธเจ้า
คือเป็นเป็นมวลสารของจีวร
นิดหนึ่งแล้วก็มาแล้วมาตีมาเป็นฝ้ายผสม
นิดนึง ตีเป็นผ้าฝ้ายผสมแล้วก็แล้วก็ทอขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยฮะ
ผสมใยฝ้ายขึ้นมาทอขึ้นมาใหม่
อ่า อันนี้ตามความเชื่อนะครับ
อันยังไม่ได้ยังไม่ได้อ่า
โอ้โหหนาแน่น
ไปหาตู้กันฮะ
สุดๆ จริง ๆ ครับ
อ่ายังไม่ได้จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ
อื้อหือ
อาจารย์แต่ละทีมีอะไรใหม่ๆมาตลอดเลยเนาะ
โอ้โห สุดยอดครับ
อันไหนบอกไม่เคยมา
นี่จะบอกว่าเป็นครั้งแรกนะ
ผมมาผมผมแบบผ่าน
อะไร
อันนี้คือพระ
ตั้งแต่
โดด
ตั้งแต่ทำงานกับอาจารย์มานะครับ The Ghost Secret แล้วก็ตั้งแต่รู้จักกันมานะครับ เป็นปีๆนะฮะ เพิ่งจะได้มาโอกาสได้มีโอกาสมาบ้านอาจารย์เป็นครั้งแรก
อืม อันนี้หลวงพี่หลวงพี่แชมป์หลวงพี่แชมป์วัดอ่าวัดอะไรนะ
วัด
บนม่วง
วัดม่วงให้มา
วัดม่วงวัดม่วงครับ
อันนี้หลวงพี่หลวงหลวงพี่อะไรนะ หลวงพี่วัดไฟชุมพล
ครับ
หลวงพี่นาคให้มา
ทำไมเหมือนกันเลยอะครับ
นะครับผม
ลักษณะเป็นหินนะครับ
อ่าเป็นแก้วครับ ลองลองส่องด้วยดวงส่องด้วยไฟก็จะแก้วธรรมชาตินะ แก้วธรรมชาติเกิดจากธรรมชาติท่านเมตตาให้มา
อ๋อ ข้างหลังนี่คือแบบ อื้อหือ
ของที่มีอาถรรพ์ต่างๆ
นี่ก็เป็นหมาที่อาจารย์สตาร์ฟไว้ฮะ
หนาแน่นมาก
ท่องคาถาไว้ฮะ มันก็จะไม่ขยับไปไหนเลย
อ้าวโอเคนะฮะ
คือตัววิญญาณ
วันนี้พอสังเขปพอหอมปากหอมคอนะครับผมก็คือพามาดูเทวาลัย
นะไม่กินข้าวด้วย
เอ้ย บ้านอาจารย์โอเล่
เดี๋ยวอะไร
โอ้โห ขอบพระคุณอาจารย์ครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมอ้าว
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณแฟนคลับอาจารย์โอเล่นะครับแฟนคลับ
ครับขอบคุณครับ
The Ghost Secret ด้วยนะครับวันนี้ private พิเศษมาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ๆ เราจะเดินทางไปเชียงใหม่กันนะครับผม
อันนี้มวลสารพระธรรมรงค์นะที่อ่าอาจารย์ตุ๊กท่านมอบไว้ให้นะครับผม
ครับผม ครับ
เตรียมตัวแล้วก็ดอกไม้ที่บูชา นี่มวลสารยังอยู่นี่เลย อันนี้ได้จากท่านมานะครับผม
อ่า
นะ
โอเค
นะครับ รอการผสมรอเลิกครับผม
ยอด
รอเลิกเก้าวัดด้วยกันนะครับ เดี๋ยว
ครับ
ใครที่สั่งจองเอาไว้นะครับผมได้เป็นเจ้าของแน่นอนแล้วใครที่ทัก inbox เข้ามาใจเย็นๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราให้แอดมินเราค่อยๆทำงาน เดี๋ยวถ้าไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวเราให้ขยายเวลาไม่ต้องห่วงได้ทุกคนที่มีความจำนงมีความประสงค์อยากจะบูชาอ่าพระธรรมรงค์ของ The Ghost Secret ของอาจารย์โอเล่รุ่นแรกและรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเจอกันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ